กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับแฮมมี่เกมเมอร์ทีวีกันอีกแล้วนะครับ กับการเอาชีวิตรอด EP ที่2นะครับ แต่ว่า ตอนนั้นไปเผลอลบ map ใช่ไหม ไปเผลอ ลบ อะไรวะเขาเรียกว่า map น่ะ ไปเผลอลบงั้นก็ต้องมาเริ่มใหม่นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาสร้างบ้านกันนะครับ สร้างบ้านแล้วก็เอาชีวิตรอดด้วย เดี๋ยวผมขอเวลาไปตัดไม้ตรงเขาตรงนู่นนะครับ ตรงนู่นไม่ตัดตรงนี้เพราะตรงนี้มันเป็นทำเลสวย ไปตัดเขาตรงเขาตรงนู้นนะครับเฮ้เดี๋ยว ผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะไปตัดไม้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ไปตัดไม้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ และผมก็จะ สร้างบ้านเลยนะครับผมเรามาสร้างบ้านหาทำเล พี่รู้แล้วทำเลตรงไหน ตามพี่มา ตรงนี้เลย เอาบ้านเล็กๆไหม ตัวไปสร้างอยู่ตรงเกาะ ถ้าตรงเกาะจะดีกว่าว่า เราเหมือนเราเป็น เจ้าของพื้นที่ตามพี่มา
ตรงไหนอยู่ไหนอ๋อนี่ไง โอ้ไกลมาก นี่คือความวังไกลโพ้น
โอ้ ไปเรียนแบบพี่สกิททีวีเขาอีกแล้ว ถ้าเกิดพี่สกิททีวีดูคลิปนี้ก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมกด subscribe ให้พี่แล้ว แต่พี่ไม่กด subscribe ให้ผมเลยใช่ไหม ใช่ไหม เอามาสร้างกัน แต่ต้อง ทุบหญ้าแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำให้พื้นที่มันใหญ่ ผมขอหยุดเวลาเพื่อไปสร้างบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้บ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นบ้านที่โคตรหรูอลังการมากๆ นะครับแกะตรงแถววัวใช่ไหม ไปฆ่าแกะตรงแถววัวตรงนั้นน่ะ ไปฆ่าแกะแค่ตัวเดียวเอง เคยเห็นวิธีปั๊มบ่ วิธีปั๊มขนแกะ ต้องตีแกะรัวๆนั่นแหละเฮียมันจะได้ขนแกะเยอะๆนั่นแหละ เฮียพี่เจอแกะ2ตัว พี่ก็เลยตีรัว ตีรัวแล้วได้ด้วย นี่เราจะทำอะไรต่อดี ปลูกข้าวไหม เดี๋ยวผมขอหยุดเวลาเพื่อไปทำฟาร์มแป๊บนึงนะครับ พอดีอาจจะหยุดเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันไม่พอ โอเค ก็ขอหยุดเวลาแป๊บนึงนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็สร้างฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ 4 นาทีเนาะ4 นาทีได้
เออเอา ถ่านตอนนั้นไปขุดเหล็กมาใช่ไหม
ใช่
แล้วที่
ใช่
เจอแต่เหล็ก
ไปขุดเหล็กตรงนั้นน่ะ ตรงแถวๆต้นไม้ตรงนั้นน่ะเนาะ
ใช่แล้วเรา
เจอเพชรเยอะมากเลย
เออเพชรไม่เยอะ
แค่สามอัน ก็ดีนะ
แต่ว่าทีนี้เราลืมแต่ทีนี้เราก็ลืมอันนั้นใช่ไหมแฮม
เออ
ลืม เผาแล้วก็ไอ้ก็แตก
เออ
เหล็กแตก อุ้ย
อืม
เออเราต้องอาหารก่อน
ทำไรอะ
ก่อนอาหารก่อนอาหาร แย่แล้วอาหารเหลือแค่ สามครึ่งเอง มีแล้ว
ของพี่ ลดไปหลอดเดียว
เอาเหรอ
เออ
เดินเอาแต่เดินไง
คนมันชอบเดินอะ
ด้วยด้วย
แล้วพี่ได้รั้วมาจากไหนเนี่ย รั้วมันมาจากไหน ผู้ให้พี่เหรอ ผู้ให้รั้วพี่เหรอ
ก็เดินไปครับ
อ๋อ ไม่บอกไม่รู้นะ ไปฆ่าตัวตายมุดน้ำเลย เดี๋ยวลืมไปว่ะ พูดทุบไม้หน่อย
อ๋อ
ทำผิดพลาด
น้องเมื่อกี้เห็นเอง
ฮะ
กำลังเก็บของอยู่
แถวนี้มีดอกไม้ นิดเดียว ผมต้องการดอกไม้เยอะ
มีหมูอยู่ ตอนนี้ระหว่างไป
ผู้หาดอกไม้หน่อย ช่วยหาดอกไม้
นะอะไรนะ
ช่วยหาดอกไม้
เดี๋ยวกินเดี๋ยว
เจอดอกไม้อะ
ข้าหมูกินก่อน
พี่เจอดินเหนียวด้วย
ว้าว
เดี๋ยวกันพอยัง พูดทุบออกให้หน่อย ที่อยู่หน้าบ้าน ทุบออกให้หมดเลย
ทำไมทุบเลย
ที่อยู่หน้าบ้านอ่ะ
ต้นไม้แล้วก็ทุบดินเหรอ
เออ
โอเคเดี๋ยวพี่พักแอคก่อน
อุ้ยขอโทษ
แอคไม่จับ แอคมันติดหินตรงนี้
พี่ว่าสวนอ้อยใช้พื้นที่เปลืองที่สุด ใช่ป่ะ แต่ดูสวนข้าวดิ ก็ใช้พื้นที่เปลืองนะแต่น้ำประหยัดพี่ว่า เร็วๆหน่อย
ก็จะไป
ภูขุดอันนั้นด้วย ที่ภูเหยียบอยู่อ่ะ
ต้นไม้เหรอ
เออ เวลา7 นาทีแล้ว วันนี้ผมจะเล่นให้ถึง14 นาทีใช่ป่ะ บางทีก็อาจจะไม่ถึงปิด เอาช้อนมาให้หน่อย เมื่อกี้ไปเผาอันนั้นมาเผาไม้เอาอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะถ่าน เผาไม้มา สักประมาณ64ได้เนาะเผานานมาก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  รถติดให้หน่อย ติดให้รอบเลย แล้วเราจะทำอะไรกับบ้านนี้ สร้างที่เก็บของไหม สร้างห้องเก็บของเปล่า เหมือนพี่เว็บอะพี่เว็บเขาสร้างห้องเก็บของไกลๆอะ เคยเห็นป่ะ
เนี่ยนะ
พี่เว็บเขาเอ้ยพี่เว็บหรือพี่เต้เนี่ยเขาสร้างห้องเก็บของไกลๆอะ เห็นป่ะ สร้างได้ป่ะ
บัว
เราจะใช้อะไร หินไหม เพราะว่าตอนที่เราลงเหมืองเรามีหินตั้งเยอะเลย เอามาสักประมาณ2 ชุดพอ
จะทำที่ลงเหมืองข้างหลังบ้านนะพี่แฮม ใช่ไหม
เอามา
อะไรนะ
เอาหิน มา2 ชุด จะทำที่เก็บของ
เอ้ย กลมช่องเก็บของ
เดี๋ยววันนั้นนะ เดี๋ยวเราสร้าง สะพานไปห้องเก็บของเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะสร้างสะพานไปห้องเก็บของ
เคพี่ยังมีไป
มา คุยไหน
นี่ออกมา
โอเค โอเค เดี๋ยวพูดนอนก่อนได้ไหม นอนได้ยัง พูดนอนเร็ว นอน เร็ว ผู้ลอยตัวอีกแล้ว ผู้ลอยนอน <laughs> คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้หูฟังก็อาจจะได้ยินเสียงแบบเบาเบากับไม่เบานะครับ ผมพยายามที่จะพูดแบบดังๆที่สุดแล้วนะ แต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าลืมเอาไมค์ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 1 2 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 2 13 4 ไปรัวเลย2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้ว พูดไปขออาหารหน่อย นะ ขออาหารหน่อย
ไปดูนี่หมูไม่ทำนี่ไง มีเกาะด้วยว่ะ
เอาไม้หน่อยเอาไม้หน่อย งั้นพี่ต้องตายเหรอ
ฮะ
พี่ต้องเก็บของเนี่ยก็ไปเอาของ
เดี๋ยวพี่จะไปเอาให้
ไม่เอาแล้วอยากตายอยากตายอยากตาย
โอ้ยมีงบอาหาร ครั้งหน้าจะไปหาอาหารใช่ไหมพี่แฮม
ใช่
ใช่ไหม ไม่
พี่จะเก็บของทำไมวะ
ไม่
นี่ไง ไม่เก็บก็ได้
เนี่ย
มาเอาของจากตรงนี้อะ
เนี่ย
เอามา นักดำน้ำ
ทีวีเสียงดังมาก
ยังไม่นั้นเลย เหลือ3 หลอดงั้นเดี๋ยวพี่ไปทำก่อน ฮะ ทำห้องไง ห้องเก็บของ ภูมิไม่มาช่วยพี่ทำอะ ไม่มีใครช่วยเลย ครู เอาหินมาให้หน่อยอีก2 ชุด เอาหินมาให้หน่อย โอเค ครูมานี่ ก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อนแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย